สวัสดีนะคะ
เล่น ที่ทาสินสิงหเสนีนะครับ
นี่นะคะก็
นี่
อาจจะมาบอก
เสิร์ฟดีนะ
ถึงอาการแพ้ท้องนะคะ
ลงมาเน้นลูกเสิร์ฟครับแต่ต้องดูครับ3-6 แต้มแล้วตอนนี้ชลบุรี
ตอนนี้ก็ท้องได้ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วนะคะก็ได้ไปหาหมอ
เรียกบอลครับให้เอมออนสี่จังหวะไปแล้วครับ ตีไปโดนแถบตาข่าย
ที่ทักษิณ ไปหาคุณหมอกัญญารัตน์นะคะ
แต้มแรกเบรกไว้ได้ครับ
พอรู้ว่าตัวเองตั้งท้องก็มีความรู้สึกว่า
แต่ก็ยังตามอยู่5 ครับที่สำคัญไอเดียขอนแก่นต้องการเพียงแค่3ก็จะ
แพ้
คว้าชัยชนะในแมตช์นี้ไปได้แล้วนะครับ
มากๆ อาการเหรอคะ มันก็จะ
มาไทยครับมา
มึนหัว
ไม่ถนัดเอี้ยวตัวตีครับถามประภัยพันธ์สุทัศตาครับ
กินอะไรก็กินไม่ได้ คลื่นไส้ผะอืดผะอม
เซฟได้อีก1แต้มครับขยับตามมาเป็น 4คะแนน
ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ
เสีย 2แต้มติดอยู่ไม่ได้เหมือนกันครับอาจารย์บรรจงสมบัติหัวหน้าผู้ฝึกสอนของไอเดียขอนแก่นต้องเรียกเวลานอกแก้เกมครับ
นี่ก็นอนอยู่ นี่ค่ะ นอนอยู่ในห้อง เพิ่งกลับมาจาก
มาลุ้นกันนะครับกับบางกอก
เปิดร้าน ขัดหน้าไอริสนะคะก็วันนี้ก็กลับมาประมาณ4โมง
บางกอก สถานการณ์กดดัน
เพราะรู้ตัวเองว่าไม่ไหวแล้ว
เหงื่ออาจยิ่งมาก กลิ่นอาจแรงขึ้น
ทำไมมันถึงแพ้อย่างนี้
ใหม่ Ready for Men Stress Protect
แค่เดือนกว่าๆเองเหรอนี่
มี Zinc Complex ไม่เพียงปกป้องแต่ยังระงับกลิ่นเหงื่อในช่วงเวลาสำคัญ
และนี่ก็คือยา โรงพยาบาลทักษิณนะคะ
ได้คำตอบสุดท้าย
หมอก็ ให้ยาบำรุงเลือด
Radio for Men Stress Protect
ยาบำรุงเลือด วิตามินรวม แล้วก็
ครับวอลเลย์บอลไทยลีก
นี่ก็ยังงง
2013
นี่นะคะก็คือยาแก้แพ้
มา
กินจะหมดแผงอยู่แล้ววันละ
ที่เวลานอกครับ
2-3 เม็ดก็เอาไม่อยู่นะคะ
ไอเดียขอนแก่นได้แต้มนี้นะครับแล้วคนเซตก็เป็น
มันไม่ได้อ้วกไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่า
เอมออนนะครับเซตให้ถาประภัยพันธ์
มัน มึนหัว มัน
ใจไม่ผิดเลยครับถาประภัยพันธ์จังหวะนี้
เหมือนว่ามัน
จะปล่อย
ในท้องเนี่ย
นะครับ
มันเหมือนมันจะอาเจียนออกมา แต่มันไม่อาเจียน
เอาข้ามไปครับสุภัตตา
แล้วเราก็แบบ
ไหลแล้วครับ
อยากจะนอนทั้งวัน
รอเท้า
พอนอนนานๆแล้วก็เมื่อย
ฮันเตอร์ครับเปียนุชให้ จะให้ทัช
<sighs> ไม่รู้ว่าต้องเป็นอย่างนี้อีกนานไหม
นี่กะให้ตก โดนบล็อกแล้วออกนะครับแต่ว่าไม่โดนใคร
ก็นอนดูทีวี
โอ้โห set point match point
นอนเล่นคอม
championship point แล้วนะครับ24-18 แต้มสุดท้ายครับแต่ว่าสามารถแฟนบอลที่บอล
เดี๋ยวถ้ามีอาการอะไรเพิ่มเติมยังไงก็ค่อยบอกทีนึงนะคะ
บอลเสิร์ฟไปได้
ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองแย่มากเหมือนคนไม่
สุทัศตาตี ยังอยู่ครับ
สบายทั้งวันทั้งคืน
match point ครั้งแรก ยันเอาไว้ได้แต่ว่า
ก็อยากจะให้
ยังเหลืออีก5ครั้งนะครับ
หายจากการแพ้ท้องเร็วๆนะคะ เพราะว่า
สามารถพลาดไปครับถ้าได้อีก
ดูโทรมมากช่วงนี้
3-4 ครั้งต่อเนื่อง
ดูสิหน้าตา
เรารับเสิ